ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ก็ดีคำภาวนาก็ตาม จะไม่ทรงตัวนานนัก จากประเดี๋ยวเดียวจิตก็จะเลื่อนไปไปคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาของนักฝึกใหม่ ใหม่หรือเก่าก็เหมือนกันนะ เมื่อรู้ตัวว่าจิตจิตเลื่อนไปมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาครอบงำ รู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่หายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกรู้อยู่ เข้าหรือยาวรู้อยู่สั้นออกสั้นหรือออกยาวรู้อยู่ เพื่อรวมความว่า ถึงแม้จะมีเวลาเล็กน้อย ก็ให้พอใจกับจิตทรงตัว ฉะนั้นการเจริญกรรมฐาน อย่าใช้เวลาให้นานเกินไป ข้อสำคัญก็มีอยู่ว่าอันดับแรกถ้าเป็นขณิกสมาธิก็ดี สมาธิเล็กน้อยจะทรงตัวไม่ได้นาน ถ้าใครเขาคุยไว้ว่าเวลานานดีก็อย่าเชื่อเขา ให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดี เราทำเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีก็ควรจะพอใจ ว่าขณะใดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี ขณะนั้นจิตไม่คิดเรื่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลส ทีนี้คำภาวนาควรจะว่าอย่างไง คำภาวนานี่ไม่จำกัดในการฝึกเบื้องต้น แต่โดยมากพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายมักจะแนะนำ ให้ภาวนาว่าพุทโธ เพราะพุทโธนี่เป็นชื่อพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติมีความสำคัญมาก หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ หรือว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้คือต้องการจิตเป็นสมาธิ ต่อมาสมาธิสูงขึ้น ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ ตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจ ตอนนี้ต้องระวัง ในช่วงนี้นะต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีอารมณ์ชุ่มชื่นมีอารมณ์สว่างมีจิตเป็นสุข ถ้าไม่อยากเลิกแต่ถึงเวลาควรพักไม่พัก ทำเรื่อยไปไม่ช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท คือเขาบอกว่าเจริญกรรมฐานนั้นเป็นบ้าบ้าตรงนี้นะ ไม่ใช่กรรมฐานทำให้เราบ้าเราอยากบ้าเอง ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญ ถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืน ถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่า อย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้น ถือว่าอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌาน ต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌาน จิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ห้าอย่างคือหนึ่งวิตกนึกว่าเราจะภาวนา นึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออก สองวิจาร รู้ว่าภาวนา หายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้น สามปีติ ความอิ่มใจ สี่สุขมีความสุขสันต์หรรษาอย่างมาก แล้วก็ห้าอุเบกขาวางเฉยจิตไม่ฟุ้งซ่าน เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกต มีว่าหู หูเรายังดีอยู่ ได้ยินเสียงทุกอย่างเขาคุยกันเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินเขาด่ากันเราได้ยิน แปลว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัธยาศัย อย่างนี้เป็นปฐมฌาน เบื้องต้นเอาแค่นี้พอแล้วต่อไปอันดับที่สอง การฝึกมโนยิทธิ เป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกัน จะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะวิชาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้น นรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เปรตอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็น เทวดาพระนางฟ้าพรหมที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เมื่อพระนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้ มีวิชาสาม ถ้าอภิญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นการฝึกมโนยิทธิเราทั้งเห็นทั้งไปได้ที่เป็นอภิญญา ถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติได้มโนยิทธิก็ถือว่าได้กำไรมาก เพราะว่ารู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัย แล้วก็จงอย่าประมาทตัวเอง จงอย่าคิดว่าดีแล้ว เพราะถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกี มันยังไม่พ้นนรก ยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะลงนรกอยู่มาก เมื่อต้องทำตัวถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหว พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันมีอะไรไม่มาก หนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย ทุกคนต้องตายแน่ แต่ที่นั่งนี่ใครจะตายก่อนกัน ทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมด ที่จะตายช้าตายเร็วด้วยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเข้าไว้ คือเราไม่ต้องการลงอบายภูมิ นั่นก็จะได้ก็สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้ทรงตัวเรียกว่าเข้าถึงไตรสรณาคม แล้วก็ประการที่สามทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวันเลยนะ ถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาบันขั้นหยาบใช้ได้แล้ว ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันได้ บาปเก่าๆที่เราทำไว้แล้วไม่สามารถจะให้ผลได้ คือหมายความว่า คือแม้เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์ เราเคยลักทรัพย์ เคยประพฤติผิดในกาม เคยพูดมุสาวาทเคยดื่มสุราเมรัย ทั้งหมดนี่เป็นบาป แต่เมื่อเราเข้าถึงพระโสดาบันแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้ เอาลงอบายภูมิไม่ได้ ตอนนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ย ทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหม ใครคิดว่าไปได้ยกมือที่ ถ้าหวังว่าไปนิพพานได้จิตใจก็ตั้งไว้ในความดีอันไปได้แน่